เรามาถึงจุดกางเต็นท์จุดที่สามแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะ
โอ้หญ้าสวยมาก หญ้าสวยมาก
แต่ค่อนข้างแคบนะคะตรงเนี้ย
นะถ้าเป็นลานแบบนี้น่าจะให้กางเต็นท์นะ ให้กางเต็นท์ได้ใช่ไหมคะ ได้ได้
ที่พักเท่าไหร่คะที่พักอ่ะ ห้องเท่าไหร่คะ
พันสอง อันนี้เป็นที่กางเต็นท์ อ๋อเขาทำเหมือนเป็นขั้นบันไดเลยตรงเนี้ย เพิ่งตัดหญ้า สามขั้นบันไดมีสามขั้นบันได หนึ่ง สอง สาม นี่ไง ตรงนี้ก็ดีนะเงียบดี ส่วนใหญ่ก็จะวิวเดียวกันนะคะ ส่วนใหญ่นะ เท่าที่เท่าที่สังเกตนะคะ ที่พักทุกที่เลยเนาะ ไปดูห้องกัน
ช่วงแกเครื่องเบอร์ก็อยู่ที่ในบ้านอยู่
อ๋อ ตรงนี้เป็นโดม
ครับผม
อืม เป็นโดม
อันนี้กำลังสร้างหลังคาปูนเนี่ย กันแดดกันฝน
อืม
ปกติมันมีแต่โดมมันนี่แดดมามันร้อน
แล้วถ้าสมมติว่า
ใช่ใช่
ถ้ามากางเต็นท์กี่บาทคะ
คนละสองร้อยครับ
อ๋อ เป็นโดม นี่ไง
แต่นี่คนห้องละพันสอง
น่ารักจัง
นอน
บอกขาวเลยครับ
มาเรียกเธอกลับมานอนขอกินใส่กันนอน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง มีโดมด้วย
แล้วแล้วอาหารนี่เราเตรียมเข้ามาทานเอง
มีแอร์ให้
อาหารก็ถ้าสั่งนี่ก็ได้ครับ
อ๋อ
อาหารเช้ามีข้าวต้มมีอะไรพวกกาแฟพวกอะไร
พันสองนี่รวมอาหารเช้าหรือยังคะ
รวมครับ
โอ้ดีดีดี
หน้าผานี่ก็สวยน่านอนผมเปิดให้ดู
ใช่นั่นน่ะหน้าผานั่นสวยอยู่
ไปไปไปพี่อุ้มไปดูนะ
อันนั้นอันนั้นจะมาเป็นกลุ่มเลย
อุ๊ยกลางคืนก็มองเห็นมองดูตรงเนี้ย
อันนี้พันสองรวมอาหารเช้าแล้ว
มองเห็นแสงจันทร์ไหมเนี่ยกลางคืน
ได้ มีหลังคา
มีหลังคาด้วย สวยงาม ถ้าอยู่ตรงนี้ก็ฝนตกก็สบายนะคะ แต่ว่า ถ้าเรากางเต็นท์มันก็จะ เผื่อฝนตก ต้องตัดสินใจเนาะ
แรงทำมากเอาไปจอยมา